จบข่าวแล้วรับชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครทางสะพานต่อนะคะ สำหรับพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ศีละเมวะอิทะอาคัง ศีลเท่านั้นเป็นเลิศในโลกนี้ภาพปิดท้ายค่ะในวันนี้นะคะ บรรดานักสกีมากกว่า สองร้อย คนพากันแต่งตัวเนมิ ให้พวกเขาเป็นซันตาคลอสอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ลาคือพอภาคนี้ สวัสดีค่ะ